โดนนะดู มาหลุดนะ
เป็ดยาง
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่
นี่ครับ โหคันนี้หลุดครับโอ้ดูคันนี้ยังได้โอ้ติดกันติดกัน สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะพบกับผมช่างณเดชน์นะครับ กับ part ตอนกลางคืนนะคืนนี้ผมมากับแม็กสองคนนะครับจะพามา เดินกู้เบ็ดหรือเดินยามเบ็ดเนาะเป็นเบ็ด ปลาดุกปลาช่อนนะครับมาปักไว้เนี่ยบนอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำแถวที่บ้านสวนเนาะชื่อว่าอ่างเก็บน้ำสะค้อนะครับก็เป็นคลิปแรกที่ ขึ้นมาปักช่วงหน้าหนาวที่หมายแห่งนี้เนาะแต่ว่าตอนมาปักเนี่ยผมไม่ได้ถ่าย คือเรามาปักก่อนช่วงเย็นใช้เหยื่อเป็นตัวปิงบกนะครับลิ้นม้าลิ้นฝาหรือว่าลิ้นม้าลิ้นฟ้าหรือว่า ทางใต้อาจจะเรียกกล้วยย่างนะครับแต่ว่าทางตราดเนี่ยเรียกว่าปลิงบกก็ เดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันว่า ค่ำนี้ที่มากู้เนี่ย จะได้ตัวบ้างไหมนะครับไปฮะ มาเริ่มครับหมาย นี่ครับคันแรกเลยเนี่ยที่ลง โดนนะดู ปลาอะไรครับ โอ้โหปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน อ่ะแม็กดึงครับ นี่ครับมา ตัวแรกของคืนนี้นะ โอ้ไซส์กำลังสวยเลยครับขนาดข้อมือนี่ เหยื่อนี่นะ ที่บอกครับ เนี่ย ลิ้นหมาลิ้นฟ้าแล้วแต่พื้นที่เรียกครับเนี่ยตราดเรียกว่าปิงบกครับ มาเดี๋ยว ปลดปลาช่อนออกแล้วก็ใส่เหยื่อเกี่ยวไว้อีกครับ สวยแล้ว <laughs> คืนนี้พานมิตรไม่ว่างนะครับมากับแม็กสองคน อ้าว ตัวแรกเปิดสวยแล้วครับเบ็ดคันแรกเลย ก็ปักไว้ราวๆสัก15 คันนะ ปลดปลาแล้วก็เกี่ยวเหยื่อปักอีกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ มากู้เช้ากันอีกรอบนะ ไปต่อครับ เอามาดูคันนี้ครับและที่สำคัญมันคือคันที่สอง เอาแม็กมาโดนอีกแล้วเนี่ย
หลุดแล้ว
เดี๋ยวขอดูสักหน่อย อยู่ไหม ชักมา
เมื่อกี้เห็นตัวอยู่เลย
เหรอ ดิ้นเหรอ
ดินเนี่ย
เดี๋ยวติดไม้ออกเลยนะ เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงแม็กอย่าดึงงั้น
นี่
กำมากำไม้ขึ้นมาเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เอาดูนะครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ เอาเดี๋ยว มานี่นะมานี่นะโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้ช่อนใหญ่ฮะช่อนใหญ่ โอ้ได้เรื่องครับกู้เบ็ด2 คันได้2 ตัวเนี่ย ฮะ หมานมากครับคืนนี้ โอเค เหยื่อแล้วก็ใส่ไปต่อฮะ <laughs> โอ้โห หมายนี้เด็ดครับแล้วก็เหยื่อเนี่ยบอกตรงๆนะ ใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับใช้ได้เลยครับเด็ดมากๆ มาดูคันนี้ครับโดนอีกแล้ว เอานี่ดูคันเนี่ย โอ้เยิบเยิบเยิบเลยครับ เอาดู ปลาช่อนอีกแล้วนะ เอา
อุ้ย
ตัวที่3นะครับ
โอ้โห
กลืนเหรอ อ่ะเนี่ยดู โอ้ตัวนี้เล็กหน่อย กลืนเบ็ดนะครับ นี่ เราไปปลดหาครีมปลดที่บ้านนะ เอาไปต่อครับ เอามาดูคันนี้นะครับ นี่อ่ะแม็กบอกโดนอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหตัวนี้ใหญ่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  โอ้ย โอ้ใหญ่ใช้ได้ครับตัวนี้ โอ้โหคืนนี้นี่ โคตรหมานเลยฮะ ตัวที่เท่าไหร่นะ4เนาะแม็กเนาะโอ้โห
สี่ห้าคันสี่ตัว
5 คัน 4 ตัวครับ เอา กลืนไหมเนี่ย ดูหน่อย ถ้ากลืนลึกก็ต้องปลดเบ็ด
คืน
กลืนนะเอาปลดไป ไม่ได้เอาครีมมานะครับ เดี๋ยว โอ้โห ข้อมือครับสวยเลยเนี่ย เดี๋ยวไปปลดอยู่บ้าน ใส่ถุงครับ
เฮ้ย
ได้ไหมเข้าไหม
ออกหาทิ้งบก
ปึ๊บ โอเค ร้อยครับ ต่อไปมาที่คันนี้ครับไป นี่ดู นู่นครับนู่นนู่นกินอยู่นู่น โอ้ ปลาอะไรโอ้นี่ปลาเนื้ออ่อน โอ้ของดีครับนี่ ตาดเรียกว่า ปลาโอนนะครับแต่ว่า ภาษากลางก็เนื้ออ่อนเนาะ ของเด็ดครับ ไหนขอจับหน่อยนี่ครับ โอ้ยไซส์สวยเลยนี่ครับ ชอบมากๆครับปลานี่ฮะ ตัวที่5ของคืนนี้แล้วนะครับ โดนนะแต่ว่า น่าจะตัวเล็กครับอ้าวนี่ กลืนปะ
คืน
ลึกไหม
ไม่ลึกเท่าไหร่
ปลดได้ก็ปลดครับเดี๋ยวจะได้ปักต่อ ก็กลับมาแล้วนะครับ <laughs> มาดูผลงานคืนนี้นะ นี่ ปึ๊บอ้าว นี่ครับ ทั้งหมด5ตัวนะ ปลาโอ้ยไม่5สิ6เนาะ ปลาช่อน5ปลาเนื้ออ่อน1นะครับ ก็เดี๋ยวขังไว้แบบนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวมาพบกันอีกทีช่วง พรุ่งนี้เช้านะครับไปเก็บเบ็ดกันอีกรอบนึงคืนนี้ก็พักผ่อนก่อนฮะ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านทุ่งเนาะ นี่ครับ สวยงามร่มรื่นเย็นสบายนะแสงแรกยังไม่มานะ ภูเขาลูกนู้นก็เป็น เขาเรียกว่าภูเขาบรรทัดนะครับจะกั้นระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเนาะก็ ถ้าข้ามเขา นี้ไปก็จะเป็น ประเทศกัมพูชานะครับวันนี้ มาเก็บกู้เบ็ดกันต่อนะ กับแม็กนะครับ เมื่อคืนนี่จัดไปแล้ว6ตัวนะกับการ ปักเบ็ดด้วยเหยื่อปลิงบกนะครับเดี๋ยวเช้านี้ไปดูกันว่ายังจะพอได้ตัวอีกไหมเนาะ <laughs> ได้นะครับตัวแรกของเช้านี้ตายนะ ตัวไม่ใหญ่ครับ
ขอมั้ง
แต่ก็ยังใช้ได้นี่ ช่อนเล็กครับ บรรยากาศของตัวอ่างเก็บน้ำ ใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้เป็นแค่แบบ ซอกหนึ่งที่มัน เชื่อมต่อเข้ามาในนี่เป็นมืออ่างอะเนาะอ่างใหญ่จริงๆนี่เลยแม่น้ำใหญ่ตรงนู้นไปครับ
โอ้
ทำไมหลุดเหรอ
เบ็ดง้าง
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่
นี่ครับ โหคันนี้หลุดครับเบ็ดง้างเลย
โอ้
โอ้น่าจะใหญ่ครับ
โดนอะไรวะน่ะ
ปลาช่อนแหละ
เฮ้ยง้างงี้เลยเหรอ
โอ้ดูคันนี้ยังได้โอ้ติดกันติดกัน เอา ดูครับ
ใหญ่เหรอ
ดึงวูบเลยนะโอ้ น่าจะโตอยู่
ก
ฮะ
ด
ปรากฏเหรอ
ทางไงวะ
โอ้ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ เอา
โอ้ใหญ่เลย
นี่
เฮ้ย
โอ้ กดเหลืองครับ นี่ฮะ
โอ้
โอ้ไซส์นี้นี่ ชื่นใจครับ ไซส์นี้นึกถึง บรรยากาศที่ไปปักในคลองธรรมชาตินะเนาะแล้ว <laughs> ชะโดกัดไปครึ่งนึงอ่ะที่โดนโครงการคนละครึ่งแบ่งกันนะครับแต่ว่าที่อ่างเนี่ยไม่มีชะโดก็ได้เต็มตัวหน่อยอ้าวสวยครับตัวนี้ นี่ได้ไหมไม่ได้นะ
นี่
โดนเหรอ
โอ้ยโดน
จริงเหรอเอาไปครับโดนอีกแล้ว
จริงลงคันจมไปเลยนะ
นะ ดึงเลยยกเลย จับตัวอย่าดึงออกมาอย่างนั้น
เดี๋ยวหาตัวมันก่อนเลย
เดี๋ยวเพื่อใหญ่ เดี๋ยว ดึงมาตามหญ้า อย่าดึงสาย
เฮ้ยหลุดไปแล้ว
นี่ยัง
เฮ้ยอยู่
อยู่ จับตัวออกมา โอ้ช่อนครับตัวนี้ โอ้ มา ใสสวยอยู่ครับตัวที่สอง ปลดเลย หมานครับเช้านี้ ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่3แล้วนะของเช้านี้ครับ นี่ เอา <laughs> ไปกันต่อครับ ก็เก็บเบ็ดหมดแล้วนะครับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้เนาะ สรุปเช้าได้3ตัวนะครับก็เดี๋ยว ไปถ่ายสรุปรวมที่บ้านเนาะว่า ทั้งหมดรวมแล้วได้กี่ตัวนะครับ ไปฮะ มาครับกลับมาแล้วนะ กับ ผลงานคลิปนี้ครับนี่เห็นกันอยู่9ตัวครับผม ก็ได้กับข้าวสบายๆ 2-3 มื้อนะครับ นี่ ช่อนนี้ใหญ่สุดครับก็ไซส์ปกติปลาอ่างเนี่ยจะไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยใหญ่มากเหมือนปลาคลองที่เราไปปักได้กันนะ เล็กใหญ่มีปนกันครับ9ตัวเลยแล้วก็เบ็ดง้างไปด้วยแล้วก็หลุดไปอีกหลายคันครับกับการปักเบ็ด15คันเนาะคลิปนี้ แล้วที่สำคัญนี่โอ้โหโดนปรากฏนี่ครับ ใจเลย โอเคเดี๋ยวจะไปทำ เมนูอะไรก็เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเรานะครับ ก็ตัดกันเข้ามาที่ครัวพื้นบ้านนะครับ ที่กำลังทำอยู่นี่คือ ปลาช่อนนะเราจะเอามาย่างนะครับเป็นปลาช่อนเค็มนะยายเนาะ
จ้ะ
เราจะมาทำเมนูอะไรครับยาย
ต้มกะทิจ้ะ
เป็นต้มกะทิปลาเค็มใช่ไหมครับ
จ้ะ
เป็นเมนูโบราณนะยายเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราย่างปลากันก่อนนะครับ ก็ย่างจนให้สุกหอมแบบนี้นะยายเนาะ
จ้ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วจ้ะ
โอเคหยิบเลย จากนั้นเราทำไงครับยาย
ฉีกชิ้นเล็กๆจ้ะ
ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ
จ้ะ
ฉีกก็เรียกภาษาตราดก็เรียกบิบิเอานะยายเนาะ
จ้ะ
แกะเป็นเนื้อเสร็จเรียบร้อยนะเราจะไม่เอาหนังนะครับเพราะว่ามันเหนียวเหนียวเนาะเอาแต่เนื้อแบบนี้นะ มาเริ่มนะครับ ตั้งหม้อนะ ใส่อะไรครับยาย
ใส่กะทิจ้ะ
ใส่กะทินะ วันนี้เราจะใช้กะทิขวดใช่ไหมยาย
จ้ะ
ใส่เลยครับ นี่ครับ
เดือด
ยายก็จะกวนกะทิให้แตกมันก่อนใช่ไหมยาย
จ้ะ ใส่หอมจ้ะ
หอมแดงซอยเนาะ
จ้ะ
ก็คั่วจนแตกมันอีกรอบนะยายเนาะ
จ้ะ
กลิ่นหอมแล้วนะครับเนี่ย หอมผัดกับกะทินะครับ ต่อไปใส่อะไรครับยาย
ใส่น้ำจ้ะ
เติมน้ำเปล่าใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็ตั้งรอให้เดือดใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ้าว เมนูต้มกะทิเนี่ยมันก็จะคล้ายๆหลนแหละใช่ไหมครับยายแต่หลนเราจะน้ำน้อยแล้วก็ผัดให้งวนๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วต้มกะทิแบบเนี้ยถ้าจะให้อร่อยต้องมีไหลบัวหรือสายบัวนะยายเนาะ
จ้ะ
แต่เราเป็นไงครับ
มันไม่มี
มันไม่มีนะ <laughs> ก็เอาตามที่มีนะครับ พอน้ำเดือดอีกรอบใส่อะไรต่อครับยาย
ใส่ปลาเค็มจ้ะ
ใส่เนื้อปลาเค็มฉีกนะ โอ้ยน่ากินละยาย เมนูนี้นี่ก็เป็นเมนูโบราณจริงๆนะครับ คนเฒ่าคนแก่นี่ต้องชอบนะฮะเมนูนี้ ต่อไปใส่อะไรครับยาย
ใส่มะเขือเทศจ้ะ
ใส่มะเขือเทศนะ ให้มันมีรสเปรี้ยวจากมะเขือเทศนิดๆนะยายเนาะ
จ้ะ
ต้มให้เปื่อยๆนะครับ นี่ โอ้โห สีสันได้เลยครับ พอใส่มะเขือเทศไปนี่ จากนั้นเราจะมาปรุงรสกันนะครับ ใส่อะไรครับยาย
รสดีจ้ะ
ใส่รสดีนะครับ ใส่ผงชูรสด้วยนะครับ สุดท้ายครับยายใส่อะไร
ใส่หัวกะทิจ้ะ
เติมหัวกะทิหน่อยเนาะ มันไม่หัวไม่หางหรอกยายมันก็กะทิขวดเดียวกันนะ
เนี่ย
แต่ว่าถ้าเราแยกกะทิได้เนี่ยเราจะผัดกับหางเนาะ
จ้ะ
แล้วสุดท้ายเราค่อยใส่หัวมันจะได้ข้นๆใช่ไหมยาย
จ้ะ
แบบนี้เสร็จเรียบร้อยยังครับ
ได้แล้ว เด็ดแล้วจ้ะ
ต้มกะทิปลาเค็มนะครับ โอ้น่ากินละยายตักใส่ถ้วยนะ นี่ครับ โอ้โหน่ากินมากๆครับเมนูนี้ มาครับมาชิมด้วยกัน ต้มกะทิ สูตรยายฝีมือยายนะครับนี่ ก็โรยลูกโดดไปหน่อยเด็ดครับ เดี๋ยวขอ ชิมน้ำซะก่อน ความจริงถ้าใช้เป็นกะทิมะพร้าวสดๆนะจะอร่อยกว่านี้นะแต่ว่า วันนี้เราหากะทิมะพร้าวไม่ได้ครับก็เลยใช้กะทิขวด เค็มมัน แล้วก็มีเปรี้ยวจากมะเขือเทศครับ โอ้ กินแล้วคิดถึงแบบ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอ่ะเมนูนี้นี่ คนแก่ชอบครับ อ่ะราดตรงนี้ นี่ครับ มีลูกโดดมาหน่อยนะแล้วก็ ใส่ปลาเค็มไปด้วยอ่ะ โอ้ยสุดๆครับเมนูนี้นี่ กินกับข้าวนะกล้องมาครับ สุดยอด อีกทีครับเขือเทศหน่อย มีพริกสดไปด้วยเนี่ยที่เป็นลูกโดดเนี่ยมันช่วยตัดเลี่ยนกะทิได้นะครับเพราะกะทิมันค่อนข้างจะมัน สำหรับคนที่ชอบเผ็ดๆนะ วันนี้ยังมี เนี่ยดู ห่อหมกปลาชะโดครับ ห่อหมกใบยอนะแต่ว่า ไม่ได้ห่อใบตองเนาะใส่ถ้วยแบบนี้แล้วก็ อันนี้เป็นแกงเนื้อ เป็นแกงเนื้อเหลือจากเมื่อเช้าแหละครับ <laughs> เย็นก็ยังกินได้อีกมื้อหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวขอตัวกินข้าวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีนะครับ